มองอะไรอีกแกไม่พอใจอะไร
ทิ้งขยะให้ผิดที่ได้ไหม
เอ้าก็ไม่มีป้ายติดไว้นี่ว่าห้ามทิ้งขยะ อีกอย่างหนูจะบอกอะไรให้นะป้าถ้าหนูไม่ทิ้งอ่ะป้าก็ไม่มีงานทำเดี๋ยวป้าก็ตกงานอีกหรอก
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ป้าแกก็ทำความสะอาดใกล้จะเสร็จอยู่ละ คุณทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ เห็นใจป้าแกหน่อยสิ
เห็นใจงั้นเหรออีกแก่นี่ทำงานทั้งปีเงินเดือนยังไม่เท่าเดือนเดียวของฉันเลย แหวะ
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ ทุกอาชีพมีความเท่าเทียมกันหมด แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรที่ไปดูถูกคนอื่นเขา
เอ๊ะ แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย ถ้าคุณเคารพเขาคุณก็ไปช่วยเขาทำสิ
มาป้าหนูช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรหนูช่วยได้ค่ะ
ยุ่งทำมาเป็นสอนคนอื่น เชอะ ทำมาเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น
เชอนี่เธอทำอะไรเนี่ย
หัวหน้าคะ ผู้หญิงคนนี้ชอบกวาดขยะหนูก็เลยทำให้เขาสมหวังไงคะ
กวาดขยะ เจ้านายเจ้านายมาทำอะไรที่นี่ครับ
ฉันก็มากำจัดขยะที่บริษัทไง
กำจัดขยะ
ขอโทษค่ะหนูไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นบอส
ช่วยเก็บขยะของเธอไปให้หมด
ได้ค่ะ
ถ้าเก็บเสร็จแล้วอะไปที่ฝ่ายบัญชีแล้วไปเคลียร์เงินเดือนทั้งหมดของเธอซะ ฉันขอไล่คุณออกนะ บริษัทเราไม่ต้องการพนักงานที่ไร้คุณธรรมอย่างคุณ แล้วจำไว้นะ อย่ารังแกคนที่ไม่มีทางสู้เพราะคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่า
หัวหน้าคะ
คุณกุ้ย คุณช่วยแจ้งบริษัทในเครือเราทุกบริษัท ว่าไม่ต้องรับผู้หญิงคนนี้เข้าทำงานนะ
ครับเจ้านาย